สวัสดีครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 17 เดือน 7 ปี 2023 มีแนวทางพัฒนาลาวมาให้ทุกท่านเช่นเคย โดยพบกับแนวทางได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ ผลลัพธ์เลขเด็ดของเราวันนี้ได้แก่ 5058 และ 6 โดยจะนำผลลัพธ์ที่ได้มากระจายและคำนวณออกมาให้เป็นแนวทาง พร้อมกับคัดเลข 2 ตัว 3 ตัวออกมาให้ ตามสูตรเก็งเลขส่วนตัวของอาจารย์ คัดออกมาให้ตามผลเลขที่ได้ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเข้าใจและดูคลิปของอาจารย์เป็นแนวทางเท่านั้น และที่สำคัญอาจารย์ไม่ได้ให้ทุกคนซื้อหมดทุกตัว ให้ทุกคนเลือกเล่นตัวที่ชอบ ชอบตัวไหนก็เล่นตัวนั้น ผลจับเลขได้เลขเด่นคือ 9 เลขรองคือ 5 จับเลข 2 ตัวได้เลข 50 58 65 95 90 94 84 และ 51 จับเลข 3 ตัวได้เลข 189 549 805 และ 490 และใครยังไม่มีที่ซื้ออาจารย์แนะนำ บ้านหวยสิงโตทองฝาก พี่ๆ และแม่ๆ เปิดใจมารับความปังกับผมในบ้านด้วยกันนะครับ เขาจ่ายราคาสูง 2 ตัวบาทละ 100 หากสนใจกดลิงก์ที่คอมเมนต์หรือ @singtothong99 ได้เลย ขอให้ทุกคนโชคดี รวยๆ ทุกคน หากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะ สวัสดีครับ